สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะละอองก็ได้ทำ playlist ใหม่สำหรับลงวิดีโอ การใช้ชีวิต อาหาร รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศสเปน เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ละอองเองนะคะ วันนี้นะคะละอองก็อยู่ที่มาดริดนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวในเมืองมาดริดกันนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู รถไฟใต้ดินนะคะ ของมาดริดนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ราคาแพงหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะว่ารถไฟใต้ดินเขาเป็นยังไงนะคะ ตามลองมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เขียนว่าเมโทรนะคะ ก็จะเป็น ปากทางเข้านะคะ ปากทางลงรถไฟใต้ดินนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ เราก็จะเห็นสัญญาณนะคะ ทางเข้าแล้วก็ทางออกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นทางเสียบบัตรเข้านะคะ บัตรที่เราใช้นะคะ ของลองใช้เป็นบัตร10เที่ยวนะคะ มันจะเป็น บัตรพลาสติกแข็งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ซื้อเติม ครั้งละ10เที่ยวนะคะ เข้าใช้ได้10ครั้งนะคะ การเข้าก็ เราก็มาแท็บตรงนี้ แล้วก็เดินผ่านเข้าไป ตรงหน้าจอเมื่อกี้นะคะ ก็จะบอกว่า เที่ยวของเรานั้นใช้ไปกี่เที่ยวแล้วเหลือกี่เที่ยวแล้วนะคะ มันก็จะมีบัตรอีกชนิดหนึ่งที่เป็นบัตรรายเดือนนะคะ ที่ใช้แบบไม่จำกัดครั้ง บัตรรายเดือนนี้ก็ประมาณ55ยูโรนะคะ ส่วนบัตร10เที่ยวเนาะก็ประมาณ12ยู50นะคะ ใช้ได้10เที่ยว ก็ตกประมาณละ1ยูกว่า ตรงนี้ก็จะบอกเวลานะคะ ว่ารถ จะมากี่นาทีนะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณ สัญลักษณ์ นี่นะคะ แดงๆนี้ก็คือ ให้คนเว้นระยะห่างนะคะ เหลือเวลา1นาที รถไฟที่นี่นะคะ เขาจะวิ่งทางเดียวนะคะ สายไหน ก็คือจะวิ่งอยู่แค่รางของตัวเองนะคะ อันนี้ทางสายนี้ เราจะเข้าไปในเมืองนะคะ ส่วนทางอีกฝั่งหนึ่งก็จะลงไปทางใต้ของมาดริดนะคะ นี่ฝั่งตรงข้าม นี่เป็นสาย10นะคะ รถไฟก็จะคันใหญ่นะคะ คันใหญ่แล้วก็ใหม่กว่ารถไฟสาย แรกๆนะคะ สาย1สาย2นะคะ จะดูกว้างขวางหน่อย รถไฟมาแล้วค่ะ คันยาวนะคะ นี่ เราก็หาที่ยืนนะคะ ที่ที่ไม่มีคน เว้นระยะห่างนะคะ พยายามไม่ใกล้ชิดคนนะคะ ช่วงนี้ก็ หน้ากากก็จำเป็นต้องใส่นะคะ ถึงแม้จะมีการฉีดวัคซีนไปเยอะแล้ว รถไฟใต้ดินนะคะ มันก็มีการวิ่งขึ้นบนข้างบนด้วยนะคะ บางช่วงนะคะ บางช่วงบางสายนะคะ ที่ออกมาข้างนอกนิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะวิ่งเข้าลงใต้ดินเหมือนเดิม รถไฟฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็สวนทางมาเหมือนกัน รถไฟคันนี้สายเดียวกันค่ะ แต่ไปคนละฝั่ง ถึงแล้วนะคะ ป้ายรองที่จะก่อนจะลง ชื่อป้ายว่า Príncipe นี่นะคะ นี่ก็คือป้ายนะคะ ป้ายสถานีนะคะ แล้วก็นี่คือ สถานีนะคะ ที่เราจะไปนะคะ สถานีถัดไปก็คือ Plaza España นะคะ ตอนแรกเราว่าจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นที่ Plaza España นะคะ ไปดูร้านจีนนะคะ ที่ขายของเอเชียนะคะ แต่ว่า พอดีลองนัดทานข้าวกับเพื่อนนะคะ เราจะไปสายก็เลยมาลงก่อนนิดนึงนะคะ แล้วไปหาเพื่อนก่อน หลังจากทานข้าวเสร็จเราค่อย ไปกันนะคะ ที่ปรินซิเปปิโอนะคะ ก็นอกจากสาย 10แล้วนะคะ สาย 10ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสาย นี่นะคะ สาย 6นะคะ ที่วิ่งอยู่ตรงกลางนะคะ อีกหนึ่งสายนะคะ นี่คือป้ายสาย 6นะคะ สาย 6ก็คือสายสีเทานะคะ เป็นสาย วงกลมนะคะ ที่วิ่งรอบมาดริดนะคะ เป็นวงกลมเนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะ รถไฟเขา ขึ้นรถไฟครั้งแรกนะคะ ก็มันก็จะดูงงๆอยู่นะคะว่าที่นี่มีรถไฟประมาณ 12 สายนะคะ 12 สายแล้ว การจราจรการขนส่งของเขานะคะ ทั่วถึงมากนะคะ ทั้ง รถบัสแล้วก็รถไฟเป็นเมืองที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะขนส่งสาธารณะดีมากๆเลยนะคะ อีกสายหนึ่งนะคะ สายขาวอยู่ฝั่งนู้นก็มีรถไฟข้างบน นี่ค่ะเราก็จะออกทางออก ที่ปรินซิเปปิโอนะคะ สถานีนะคะก็ เป็นสถานีที่ เป็นจุดนัดพบนะคะ ของละอองกับเพื่อนๆบางครั้งนะคะ เพราะว่าที่นี่มันจะมีห้างสรรพสินค้านะคะ หรือในภาษาสเปนเขาเรียกว่า Centro Comercial นะคะ ก็คือห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านช้อปปิ้ง ร้านอาหารข้างบนนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย เราก็ขึ้นมาเจอ puerta ตรงนี้ แต่ละอองจำไม่ได้แล้วว่า puerta ตรงนี้มันชื่อว่าอะไรนะคะ puerta ส่วนมากที่เป็นแบบนี้นะคะ มันคือ ทางเข้าเมืองสมัยก่อนนะคะ ทางเข้าเมืองสมัยก่อนแล้วเขาก็เหลือไว้แต่ puerta แบบนี้ไว้เป็นคล้ายกับอนุสรณ์สถานแล้วเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่มาดริดนะคะ ก็จะมีทางเข้าเมืองอยู่5เมืองนะคะ5เมือง5ทาง แล้วก็จะดังนั้นจึงจะมี อยู่5 cinco puertas ทางเข้าเมือง ตอนนี้นะคะเพื่อนน้องกำลังจะเดิน ไปร้านอาหารไทยนะคะ ซึ่งเราก็นัดเพื่อนๆไว้ นะคะ ตอนนี้สงสัยเพื่อนๆเราคงถึงไปแล้ว ถึงร้านแล้วนะคะ นี่มาทานข้าวกันตั้งแต่หัววันมากเลยเพื่อนๆดูแดดยังอยู่ กลางพระอาทิตย์ยังอยู่กลางฟ้าเขาเรียกว่ากลางฟ้าอยู่เลย โอ้ยเหนื่อย เราก็เจอป้ายรถเมล์นะคะเพื่อนๆนี่คือป้ายรถเมล์นะคะ ข้างบนก็จะมีสายเขียนไว้ว่าสายไหนบ้างนะคะ ตรงข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมีที่นั่งรอเนาะแล้วก็มีแผนที่ด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆคงได้เห็นรถเมล์นะคะ ที่มาดริดนะคะรถเมล์คันสีฟ้านะคะ <laughs> ก็แล้วแต่เมืองนะคะ ว่ารถเมล์เขาจะสีอะไรหรือว่ารถไฟเขาจะสีอะไรนะคะแต่ที่มาดริด รถเมล์เขาสีฟ้าเราสีแดง นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นปาลาเซียเรียล เรียกว่าพระราชวังหลวงนะคะ ตรงนี้ ถ้ามีโอกาสเราจะพาไปเดินดูนะคะ ที่ข้ามก่อนกำลังเคี้ยว <laughs> นี่มาแล้วค่ะ รถเมล์ สาย 25 ป้ายตรงหน้าเขียนว่าไปกาซาเดกัมโปนะคะ กาซาเดกัมโปที่อองพูดเมื่อกี้นะคะ เป็นสวนสาธารณะ เป็นป่าขนาดใหญ่ แล้วออง หรือว่าลองเดินผ่านไปแล้ว Se supone que está por aquí. ไม่ใช่ ร้านตรงหน้าแน่นอน ถึงแล้วค่ะ เห็นธงชาติไทยไหมเอ่ย ถึงแล้ว มาดูเพื่อนๆว่ายังอยู่กันหรือเปล่า ฮัลโหลน้องเก
อ้าวฮัลโหล
แกมาก่อนเพื่อนเลยเหรอ
ใช่ฉันกลัวโดนปรับ
แต่ก่อนได้บอก
ไอโอมาช้าเดี๋ยวก่อน ฉันจะบอกมัน
เออ เพื่อนคะเราก็ถึงร้านอาหารไทยแล้วนะคะ
ท้ายนะคะ ก็มัวแต่เมาท์มอยกันเพลินนะคะละอองก็ไม่ได้ไปร้านจีนแล้วค่ะ งั้นวันหลังนะคะละอองจะพาเพื่อนๆไปดูร้านจีนนะคะ ร้านที่ขายของไทยนะคะ ว่ามีอะไรขายที่นั่นบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ละอองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ